ควายเหลืองทองเม็ด20นะครับ กว่าจะขึ้นมานะครับเดี๋ยวมาวางครั้งแรกนะครับ นี่ครับ อย่างเบาวัวเลยครับ อย่างเบาแอกเลยนะครับ ปีกเก่งมากเลยครับ อาการ อย่างดื้อไม่ยึดเลยครับ โยนครั้งแรก นี่ครับอย่างควันเลยครับเบาแอกเบาแอกอยู่นิดนึงนะครับ บอกควายเหลืองทองครับ ปีกเก่งมากเลยครับ ควันเหมือนลูกลมเลยครับ เนี่ยครับ โอ้ยโอ้ยต้นไม้เดืองเอ็ดกันบ้าน ลมมากัดกัดง่ายๆนะครับ ปล่อยลงก็ได้ปล่อยลงก็ได้เอาไหม แล้วมันขึ้นเลยไอ้มันขึ้นวิ่งวิ่งเลย วิ่งเลยวิ่งอิดวิ่งอิด ลมไม่ก่อยนะดีครับวันนี้คนตกมาร่องวันแล้วครับ ไม่ก่อยติดลมอาการ พอก่อนพอก่อน ให้มันเลื่อนให้มันเลื่อนให้มันเลื่อน เอาไหมเอาไหม เออได้โอเค